สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์แบรนด์ไทยในญี่ปุ่นนั่นเอง พอพูดแบบนี้แล้วหลายๆท่านก็คงจะทราบนะครับว่าผมกำลังจะพูดถึงค่าย GPX มอเตอร์ไซค์แบรนด์ไทยที่ส่งไปขายไกลถึงญี่ปุ่น และคนญี่ปุ่นเองก็ให้การตอบรับที่ดีอีกด้วย ล่าสุดจากข่าวที่ญี่ปุ่นเนี่ยเห็นว่ามีการเปิดตัว Legend 250 Twin ใหม่นะครับซึ่งผมยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นสีใหม่หรือว่าเป็นสีพิเศษหรือว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยเพิ่งเปิดตัวในญี่ปุ่นได้ไม่นานนะครับจากที่เห็นภาพรวมนะครับก็ดูจะมีความแตกต่างกับ Legend 250 Twin Brighton เหมือนกันนะซึ่งเจ้า Legend 250 Twin คันนี้เนี่ยก็จะออกแนวสว่างๆนะครับตัวรถจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นสีแดงเนาะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือสีสันของโช้คอัพด้านหน้านั่นเองซึ่งสีใหม่เนี่ยดูเหมือนว่าจะมาเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับส่วนตัวผมเนี่ยชอบโช้คอัพหน้าสีทองมากกว่านะครับเพราะว่ามันดูสว่างกว่ามันดูเด่นกว่านั่นเองสรุปแล้วเนี่ย gpx Legend 250 Twin คันนี้เนี่ยก็เปิดตัวขายที่ญี่ปุ่นนะครับแต่ยังไม่ได้เปิดตัวขายในไทยซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะเข้ามาขายในไทยหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับและถ้าหากมีการนำเข้ามาขายจริงๆนะครับผมว่าน่าจะถูกอกถูกใจใครหลายๆคนอย่างแน่นอนนะครับโดยสีสันตัวรถที่ดูหรูหราแบบนี้นะครับโดยปกติ Legend 250 Twin เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Mark 1 Mark 2 หรือว่า Brighton ด้วยเครื่องยนต์ 250cc 2 สูบนะครับเสียงหวานเสียงเพราะแถมการวางราคาตัวรถเนี่ยไม่มีคู่แข่งเลยนะครับ 250cc 2 สูบราคาต่ำแสนผมว่ามีแค่รุ่นเดียวในตลาดอย่างแน่นอนนะและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับ gpx Legend 250 Twin สีใหม่ในญี่ปุ่นคันนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวผมเองคงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ